ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เอ๊ะใครเอ่ยหลบอยู่หลังแม่ออฟใครวะ
เออเพิ่นบอกจะกลับหาเบ็ดจอย
ใครอ๋อรู้แล้วที่มาเกาะติดแม่ออฟนี่รู้แล้ว
เยอะมือ อยากมือ
มีน้อยจะไปไหนลูก
ไปส่งยังแบด
ช่วงยังแบดบ่
ไปไหนคะ
ส่งอย่างแบ ดแซดอย่างบ่อย
ไปส่งยังแบดสี่กอ
เออ <laughs> ไปส่งยังเม็กซิโก
ถูกต้อง ถูก
ไป
ส่งยังแบด
ต้อง
หาใครคะ ไปหาพี่พลอยไปกับใครคะ
ไปกับป้า
ไปกับป้าอ้อ
ไปกับป้าออฟไหนดูหน้าก่อนไปกับป้า
ออฟ
อ๊อฟโอ้ยออฟคักออฟแน่
ออฟโอ้ไปกับป้าออฟ เอ๊ะป้ารถเต็มรถเต็ม โอ้ดู
<laughs>
ถูกใจนางดูถูกใจ
ถูกใจนางหัวแล้วเฮ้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 นะ
ถูกใจนางเลยหัวเราะเลย รถป้าออฟเต็มลูก รถป้าออฟเต็มไปไม่ได้
เต็มหรือเปล่าลูกเต็มหรือเปล่า
ไปไม่ได้ เต็มแล้วรถป้าออฟเต็ม
อืม
เต็มแล้วนี่ไงมีคนนั่งเยอะแยะเลยไปไม่ได้แล้วแอดมินน้อยนี่ เอานะแม่น้อยนั่งตรงไหน
นั่งตัก
นั่งตักไข่ โอ
นั่งตักป้าอ๊อฟ้
ยังไงก็ต้องไปให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่ป้าอ๊อฟมีน้องหมานั่งตักแล้ว
แต่นางอ่ะแต่นางอ่ะ
ไม่ได้เด้ตุ๊กตาตัวใหญ่นั่งกับแม่ออฟเลย
วันนี้ไปโรงเรียนไหมลูกวันนี้ไปไหมคะ
งานเข้าแล้วไงล่ะโอ้ย
เอาแล้วไม่อยู่ เอาแล้วเกาะติดแล้วงานนี้เหมือนสาวปานเลย
เออเออเออ
รู้นะว่าไผ่มาไผ่ไป
เออเออ
รู้จักหมด
<laughs>
นางฉลาดมากเลยนะ
เอาแล้วไม่เกาะเสือแล้วบอกลูก
เกาะอยู่เมื่อกี้ก็
โอ้ยสายหัวเลยเสื
อ้าปากไปเช็ดก้นเสือแล้วน่ะ
อโดนเมิน
แต่ละวันเนี่ย
แต่ละวันพันเรื่อง
เสือโดนเมินเอามาแล้วมาแล้ว
อยู่ไซพวกเปาเดี๋ย
กลับไปแล้ว
ไม่รู้ ไปบ้านที่หนิงหรือเปล่า
โอ้พ่อเปาไปแล้วแม่ออฟก็ไม่ได้ไปแล้ว
หนาบ่เห็นคนขับรถเห็นอะไรสิได้เมื่อบัดนี้
บ่เห็นคนขับรถแล้ว สิได้เมื่อบ่มื้อนี้
มินขับเป็นไหมจะให้มินขับแล้วแม่จะได้นั่งข้าง
หนูขับเป็น
หนูขับเป็นไม่ได้
แม่เปรี้ยวขับเก่งไหม แม่เปรี้ยวขับเก่งยัง
ต้องให้ไอ้เปียไปส่งแล้วให้ไอ้เบะเปียไปส่งแล้วให้ไอ้แม่เปียไปส่งแล้วใครทำผมให้หนูอ่ะฮะ ใครทำผมให้มินคะทำไมสวยจังเลยอ่ะ
แม่เปรี้ยว
ฮะแม่เปี้ยว ถักเปลให้ด้วยนะนี่ สวยเจียว ชุดก็สวยนะนี่ม่วงม่วง
อ้าว
ก้มแล้ว
นั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเลยน่ะ
นั่งเฝ้ากันบ่
ฮะ ไปกินข้าวก่อนไหมกินข้าวยังนี่
กินแต่ตับ
โอ้
แต่ไม่เอาข้าวเข้านะกินแต่ตับ กินตับ แต่ไม่เอาข้าวเข้านั่นนี่
อืม
กินได้แล้วมันถึงได้ผอมแต่นี่เบิ่งดูน้อยแต่นี่เบิ่ง เท่าอะไรนี่เดี๋ยวดูกำดูแขนเนาะ
<laughs> อืม
สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะทุกค่ะ
อื ม บอกป้าออฟหรือยังว่าไปเรียนโรงเรียนที่ไหนลูก
อ่ะไปโรงเรียนที่ไหนมีไปเปลี่ยนหรือยัง
เออ
โรงเรียนอะไร
<chuckles> ไปโรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียน โรงเรียนลำ
โอ้อาลองรำให้ดูหน่อยอ่ะรำให้ดูหน่อย
โรงเรียนรามบอกโรงเรียนลำ
รำไหนลองรำให้ดูหน่อย
อ้าวเอาไหมลูกเอาไหม ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าโอ้ยกัดวันนั้นเลย
<chuckles>
กาจะเจือ
มินลำเป็นแล้วใช่ไหมไม่เห็นลำอยู่วันนั้นน่ะลำยังไงเขาลำ
อ่ำโอ้ย <chuckles>
โอ้ย เอายำบัดนี้ยำ
เคี้ยวก่อนลูก ยำยำ เต็มปากเอาเคี้ยวก่อน
อืม
เห็นแล้วนะตอนใหญ่
น้อยๆ
เออไม่ต้องเอาใหญ่ลูก
เออ
ผมกับลูกผมก็ลายแต่
อืม
ผมก็ป้งป้งไหม
เอากิ๊บเนาะมีกิ๊บใส่เออ
ผมบอก
หยิบดำมา
กิ๊
ผมเพิ่นเมินผมเพิ่น
บใส่ มีไหมกิ๊บน่ะ โอ้ดูทำดูทำ
แล้วซะ
อย่าเฮ็ดมันสิวินอย่าเฮ็
อืม
อันนั้นเขาเอวหรอ
ด
<laughs>
ทรงยางแบดเรามาเต้นแบบนี้ทรงยางแบดแล้วใส่ผมบ่
อืม
ทรงยางแบด
อืม
ท่านได้ไปจะได้หัวโยหัวหยองละ
จะได้ทำใหม่
วิ
ร้าน
โอ้โฮ
เข้าร้านนี้ทีไรจะรับทุกที
FC หัวเราะเวลาจะเอาอุบายเครื่องมือเต้นงูกันนี่
ว่าไปทั่วไปที่
เออ
ว่าไปทั่วไปที่
อืมกินอะไร
เบื้องนู่นเต็มแขนเต็มคอ
กินปิ้งโจ อาบละอาบมาตัวนี้ละ อาบอันเม็ดงาละได้บัดนี้
ไม่ยอมไปไหนละงานนี้
งาดำนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่งาดำนี่
เพราะว่าจะเกาะแม่ออฟไปกกอกด้วยนะคะนี่ค่ะต้องนั่งอยู่ตลอดเลยนะ
เอานี่เอา เตาแล้วยาแล้ว
คือแม่ออฟไปไหนไม่ได้เลยนะตอนนี้นะ จ้ะนะเพราะว่านางก็จะอยู่ ป้าแอนออกไปคนเดียวเลยโอ้โห
แม่ออกไปคนเดียวไล่ละเสือดูสิ
FC เอ๋ยหน้าหงายเลยนะแอดมินไล่ออกไปคนเดียวเลยนะ โอ้ยพูดเป็นเนาะเจ้านี่ ทุกวันนี้ชักจะพูดเป็นแล้วนะเจ้านี่นะ
หมามันจะแห้งกันเนาะ
พูดเหมือนผู้ใหญ่เลยนะเนี่ย
เออนับว่า
ฉลาดมากแอดมินน้อย นี่นะคะโอ้ตามแล้วตามแล้วไปไหนก็ตามนี่ ติดตามอะกำลังอยากจะไปหาเบ๊ะจ่อย <chuckles> วันนี้เกาะแม่ออฟ <chuckles> วันนี้เกาะแม่ออฟ
วันนี้เกาะแฉเลย นี่ติดไทยเบะเลย
เมื่อวานเกาะหลายคนเลยเกาะคุณตุ๊กกี้
กินอันกาแฟก่อน
<chuckles>
ค่อยเลยว่าแต่เป็นของรถจิ๊กโก๋ละเบอร์นี่นะ รถเสือเนาะนี่เนาะ
โอ้อยากกินน้ำเย็นค่ะ
รถแอดเสือบ่
กินน้ำเย็น
เอาน้ำอะไรคะ กระโตะบ่
วันนี้ไม่เอาใครเลยวันนี้
กระโตะเหรอ
วันนี้ไม่เอาใครเลยเอาแม่ออฟคนเดียวแล้ววันนี้
ขออะไรกระโตะ
ว่าแม่ออฟมาจาก
ใช่เพราะแม่ออฟมาจากกกอกเป้าหมายของแอดมินก็ไปหาเบ๊ะจ่อย
กอกเดี๋ยวก็ลองทำนี่ให้จะได้สวยๆไปกกอกไง
แกเฮออีแกเฮออี
นะคะวันนี้ก็ แม่ออฟก็เลี้ยงน้ำแอดมินน้อยนะคะมีน้อยทำไงลูกขอบ
ใส่กางเกงใน
สวัสดีแม่ออฟยังขอบคุณค่ะ อ้าวดีใจดีใจ
ให้น้ำว่ามันตกเมื่อคืน
มันทำหาอีโพเป่าละ เอ๊ะจริงเหรอน้ำมาติดหัวหน้าหัวตา
แกมทำซุบซับซุบซับให้ดูน้ำ
<laughs>
ได้ขายดีนะอันไหนสวมใส่หุ่นนี่ได้ขายเลยได้คนละสวมอีกแล้วคุณ
อืม
งานเข้าหลังฝนตกอันนั้นก็เลย
<chuckles>
งานเข้าหลังฝนตกไปมุกของน้ำที
เมื่อเช้าเราค่อยเห็นเขาเอาอึ่งเอา
เกาะติด เกาะติดแม่ออฟจะไปหาใครไม่รู้
เชื่อใจนี่เจนเฮ้ยผ้าเพื่อนนะ
<chuckles>
เตี๋ยว50 ชาม
ข่าวดี
ตามแล้ว
บอกแล้วนะ
ครับ ถ่ายรูปไปซื้อ จะถ่ายรูปไปส่งกัน
กาแฟ
อืม
คนจ่ายก็คือ
กาแฟอีก20จ่ายแล้วเด้อ
วันนี้
อืม
ขอบคุณพี่กี้นะครับ
อืมคุณตุ๊กกี้คุณติ๊กกี้คุณติ๊กกี้
กาแฟ 20 แก้วเอาไปจ่ายแล้วที่ร้านกาแฟ
เลี้ยง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว 50
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องพรุ่งนี้นะมั้ง
อ่า
บอส
ก็นั่นแหละอันนี้อาหารตามสั่งกัน
อืม โอ้
ทำแบบนี้เลยเหรอคะ
อยู
ทำแบบยก่เลยบ่ลูกบ่ยกสดยกส้ดเลยบ่
เป็นแล ว
ลงนั่นโอ้
โอ้
น้ำความ
ไปโรงเรียนไหมคะ
โอ้ยปั่นสตันแมนมาเองนะฮัน
ไปไหมลูกโรงเรียน
ไอ้ <chuckles>
นั่นนั่นนั่น
มันไม่ได้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาคือยังซื้อมาที่แรกนะพี่ผัว
นี่
โอ้โห
ระวังได้เนาะ
โอ
สอ้บซื้อมือได้
ก
อืม็
กินนะ
เบิ่งแต่ว่าตกอยู่นี่แม่
อากาศมันร้อน อุ้
ง่ายที่แรก
เสียดใส่อีก
ย <laughs>
แตกเล่า
อุบายเยอะนะนี่ไปเสียดใส่เสือ
อืม
ร่างกายมัน
อีกเมื่อเช้านี่กินแล้วก็ไปเสียดใส่เขาเลย
เนี่ย <chuckles> อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นนะเรา
ละลาย
<chuckles> อยู่เป็นนะเรา
อยู่เป็นเด้อสนา
อืม อ่ะ นี่ก็เป็นความน่ารักของแอดมินน้อยนะคะเกาะติดแม่ออฟเพื่อที่จะไปหาใครที่ซีกอนะคะรู้เลยนะเนี่ย
ไปเก็บบ้งไหมไปเก็บบ้งไหม
เนี่ย
ไปบอกเก็บบ้ง
ไม่ยอมห่างแม่ออฟเลยวันนี้
กาแฟไหนล่ะที่
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
ลุงเอาละบอกสั่งแม่
FC ทุกท่านมากค่ะ
แจงแล้วกันยังแจงแต่
สวัสดีค่ะ